ดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะออนนะคะออนคนเดิมอ่ะ ออนมี plan ที่จะเดินทางไปต่างประเทศวันที่ 29 นี้นะคะในเขตยุโรปนะคะ เพื่อนๆคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศนะคะ ที่อยู่ปารีสนะคะ อยู่ที่ปารีสฝรั่งเศสอยู่ที่เขตเมืองอยู่ที่เขตฝรั่งเศสนะคะ ออนใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมงาน Forever กับออนทักออนมาได้เลยนะคะ ทักออนมาได้เลยอ่ะ ใครที่อยากจะเอาธุรกิจ Forever อยากจะหาช่องทางใหม่ๆ ธุรกิจ Forever นะคะทำกันง่ายๆนะคะ ธุรกิจทำกันง่ายๆเลยค่ะ ได้ทั้งสุขภาพและอิสรภาพทางการเงิน คุณสามารถทำงาน คุณสามารถเอาผลิตภัณฑ์ของ Forever นะคะ ไปทำงานควบคู่กับงานประจำของคุณได้เลยค่ะ แค่คุณแบ่งเวลาของคุณแล้วคุณก็เอาเวลาว่างของคุณค่ะ มาทำการตลาดขายผลิตภัณฑ์ Forever นะคะ ก็สามารถสร้างรายได้ให้คุณได้อย่าง ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ใครเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ อยากทราบรายละเอียด อยากจะเข้าร่วมงานกับออน ทักออนมาได้นะคะ ออนสามารถพาคุณเข้าร่วมงาน Forever ที่ปารีสได้ค่ะอยากจะเข้าไปดูงาน Forever อยากไปดูว่าเขาทำงานกันยังไง เขาประสบความสำเร็จกันยังไง และมีอิสรภาพทางการเงินยังไง ออนประสบความสำเร็จมากเลยค่ะในผลิตภัณฑ์ของ Forever นะคะ ออนเข้ามาทำงาน Forever เนี่ยจะครบ 1 ปีแล้วนะคะ ออนได้มีโอกาสเดินทางไป ต่างประเทศค่ะ ต่างประเทศจากออนได้มีโอกาสได้เข้าร่วมงาน Forever ระดับโลกของ Forever นะคะ ออนได้สามออนมันเป็นอิสรภาพทางการเงินและอิสรภาพเราทำงานแบบ เส้นอิสรภาพมากเลยค่ะ ก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องมานั่งเฝ้าร้าน เราไม่จำเป็นจะต้องมาเสียค่าเช่าค่าอะไรค่าร้าน เราเป็นเจ้าของร้าน เราเป็นเจ้าของธุรกิจ Forever ใหญ่ ระดับโลกค่ะ Forever มีช็อปForever ตั้งอยู่ 170 ประเทศนะคะ เราสามารถ เดินทางไปที่ไหนก็ได้และสามารถช้อปปิ้งช็อป Forever ได้ทุกประเทศนั่นเองค่ะ และเราก็สามารถแนะนำเพื่อนๆให้เข้าร่วมทีมให้รู้จักผลิตภัณฑ์ Forever นะคะ ให้มารู้จักผลิตภัณฑ์ Forever และ ให้โอกาสเขาสร้างรายได้กับผลิตภัณฑ์ Forever ได้เช่นกันค่ะ แล้วเราก็จะมีอิสรภาพทางการเงิน Forever จะตอบแทนคุณ เพียงแค่คุณลงทุนกับตัวเองครั้งแรกค่ะ คุณซื้อผลิตภัณฑ์ Forever ชิ้นใดก็ได้ค่ะ ให้กับตนเองแหละค่ะ จากนั้นคุณก็จะได้บัตรสมาชิก คุณจะได้หมายเลขสมาชิกเป็น Forever อย่างเต็มตัว แล้วคุณสามารถขายผลิตภัณฑ์ Forever ได้ทุกตัวเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ Forever เป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะคะ เป็นบริษัทเดียว ที่มีทุกอย่างอยู่ที่ตัว มีทุกอย่าง ที่เดียวเลย ก็คือทั้งปลูกทั้งผลิต และทั้งจำหน่ายขายเอง โดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง ราคาออกจากโรงงานทุกคนจะซื้อสินค้า Forever จากราคาโรงงานจะไม่มีการบวกเพิ่ม หากเราเป็นสมาชิก เราซื้อเราขาย เราจะได้สิทธิพิเศษมากมาย เราจะได้ส่วนลดมากมาย จากผลิตภัณฑ์ Forever ที่สามารถสร้างกำไรให้เราได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะ ใครๆที่เพื่อนๆคนไหนที่สนใจที่อยู่เขตยุโรปนะคะ สนใจอยากจะรู้จักผลิตภัณฑ์ Forever อยากเอาผลิตภัณฑ์ Forever ไปดูแลครอบครัวของคุณ อยากจะเอาผลิตภัณฑ์ Forever ไปสร้างรายได้ให้กับคุณ แนะนำทักมาหาออนค่ะ ออนจะเป็นสปอนเซอร์ ออนจะเป็นผู้สนับสนุนคุณและพาคุณทำงานกับ Forever และสร้างรายได้กับ Forever และมีอิสรภาพ คุณจะได้รู้ว่าอิสรภาพทางการเงินเป็นอย่างไร คุณจะได้อิสรภาพ ได้ทั้งสุขภาพและอิสรภาพทางการเงิน คุณจะได้การท่องเที่ยว ไม่ว่าคุณอยากจะไปเที่ยวที่ไหน Forever นะคะ จะมีจัดขึ้นที่เมืองไทยนะคะ ที่คิดว่าประมาณเดือนกันยาค่ะ กันยาจะประเทศไทยเราจะเป็นเจ้าภาพนะคะ จัดอยู่ที่ภูเก็ตเนี่ยค่ะและคนทั่วโลกนะคะของ Forever ก็จะเดินทางมาที่ภูเก็ต มาเข้าร่วมงาน Ferrari ของไทยที่ภูเก็ตนั่นเองค่ะ ของ Forever นะคะท่านเราก็จะเวียนกันไปทุกประเทศค่ะ เราสามารถเดินทางไปที่เข้างานร่วมงาน Forever ได้ทุกประเทศเลยค่ะ ตามที่เราต้องการเลยค่ะเพื่อนเพื่อนคนไหนสนใจนะคะ สนใจธุรกิจนี้อยากเอา Forever ไปดูแลสุขภาพ ได้ทั้งสุขภาพของตัวเองเลยค่ะ และได้รายได้เสริมและสามารถสร้างรายได้กับ Forever ได้ค่ะ